สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน สบายดีเอฟซีทุกท่านที่ฮักแพงและก็นับถือมาตลอด บ่ว่าอยู่ลาวหรือว่าอยู่ไทย หรือว่าอยู่ต่างประเทศก็คือกัน มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องแม่ต้าเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องจ้า ยามแลงพี่น้อง มารีวิวนาข้าวที่ยังเหลือให้ป้าลุงดูป้าลุงชม เพราะว่าเอฟซีเพิ่นถามว่ายังเหลือหลายบ่ เพิ่นอยากให้แม่ต้ารีวิวให้เบิ่ง ก็ยังไฮ่นี่แหละป้าลุง คือไฮ่แรกอะเด้ แต่นี่ลงมาป้าลุง ทางนั้นก็รอบป่าเลยเด้นะ เด้ ซ้ำที่เหลียวเห็นป้าลุงแหละ ฮอดต้นโพธิ์ใหญ่ขาวๆ พุ้นแหละป้าลุง ทางนี้ก็ฮอดป่าแหละ สุดเหลืองๆ แหละ ทางนั้นก็ฮอดต้นโพธิ์ใหญ่ ทางข้างน่ะก็แหลมลงไป ข้างต้นโพธิ์ใหญ่ลงไปประมาณ 5-6 ไฮ่แหละป้าลุง ข้างเบื้องนั้น อันนี้แหละป้าลุง นาแม่ต้าที่ยังเหลือ บ่ทันได้เกี่ยวป้าลุงเบิ่งแน่นะ จนง่อยนำแน่ละป้าลุงเอ้ย สุกแฮง แต่ว่าคนไฮ่นาเทิงก็ยังบ่ได้แล้วป้าลุงเอ้ย คนท่งเทิงกะ เพราะว่ารถก็มาอันติดขัดแน่ เพราะว่ารถก็ใส่ยางแบนป้าลุงเอ้ย ใส่ซอด รถไถก็ดี โอ้ย แม่ต้าก็จนบ่จักแนวสิว่าป้าลุง ฟ้าวเท่าใดแฮงกะเต็กป้าลุงเอ้ย ฟ้าวก็บ่เป็นฟ้าวเลย ข้าวแม่ต้าก็สุกเต็มท่งแล้วป้าลุง จนมันสิกะหลอบเลย โอ้ ยังอีกท่งนี้ก็คือสิแล้วป้าลุงเอ้ย แต่ว่ายังบ่ทันได้เกี่ยว รอให้คนท่งเทิงแล้วป้าลุง ปั่นแล้วแม่ต้าก็สิได้ลงมาเกี่ยว โอ้ย ง่อยนำหมดแล้วป้าลุงเอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใด ง่อยนำแน่ละป้าลุง มันปกติมันก็สิพอเกี่ยวตั้งแต่ 2-3 มื้อพู้นแหละ แฮงแดดลงมาป้าลุงเอ้ย แฮงกะเต็ก แต่ว่าแม่ต้าก็รอถ่าคนท่งเทิงแล้วป้าลุงเอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใด รถไถก็มาบ่เป็นใจแม่ต้าป้าลุง มาใส่แบนอีก ยางแบนอีก บ่าวต้ากำลังเอาไปถ่ายใส่อยู่ทางเฮือนบ่าวดุยเนาะ บ่าวดุยเพิ่นเป็น เฮือนเพิ่นมีร้านซ่อมเด้ เพิ่นเป็นช่างซ่อมบ่าวดุย ช่างซ่อมรถ พ่อเพิ่นก็เป็นช่างซ่อม บ่าวดุยเพิ่นก็ซ่อมเป็นหลายอย่างป้าลุง ซ่อมรถจักรรถนี่แหละ แต่เพิ่นก็ไปถ่ายใส่ให้รถไถ ตีนรถไถแม่ต้าหั่นแหละ เอาไปให้บ่าวดุยถ่ายให้ แล้วก็มาก็สิได้แก่ต่อจนมืดพู้นแหละป้าลุงเอ้ย แม่ต้าก็ได้มารีวิวข้าวที่ยังเหลือให้ป้าลุงดูป้าลุงชม เอฟซีชมเนาะ เอฟซีว่ารีวิวให้เบิ่งแหน่ ยังหลายบ่ ก็ยังหลายเติบ ยังท่งลุ่มป้าลุงเอ้ย ยังเบิดท่งแหละ ท่งนี้ก็ยังหลายเติบ คันแม่นจ้างก็ โอ้ เช้าแลงก็ประมาณ 20 คนจักสิแล้วป้าลุงเอ้ย ท่งนี้ก็ แม่ต้าก็คันถ้าบ่มีเงินแม่ต้าก็สิเกี่ยวเอากับลูกหั้นแหละป้าลุง เพราะว่ามันเป็นวันพักเนาะ วันเสาร์วันอาทิตย์หั้นนะ มื้ออื่นแม่ต้าก็สิพาลูกขนเบิดมื้อ ท่งแม่ต้าเอง ขนมื้ออื่นแล้วก็ปั่นเลยป้าลุง ท่งเทิงแล้วก็มื้อฮื้อก็สิพาลูกลงมาเกี่ยวท่งลุ่มป้าลุงเอ้ย เฮาก็อิงตามงบเนาะ เงินเฮาก็บ่หลาย แต่ว่าป้าลุงมาซอยมากะ เอฟซีซอยมากะแม่นอยู่ เพิ่นซอย 5,000 แม่ต้าก็จ้างท่งเทิงป้าลุง จ้างท่งเทิงกะเบิดแล้วเนาะ แม่ต้ากะท่งลุ่มแม่ต้ากะสิค่อยเกี่ยวเอากับลูกหั้นแหละป้าลุงเอ้ย อิงใส่สภาพครอบครัวเฮาเนาะ เฮากะบ่มีหั้นแหละ ก็อดเกี่ยวไป เพราะว่าลูกกะพักโรงเรียน กะสิพาลูกค่อยเกี่ยวไปป้าลุงเอ้ย ซ้ำๆแล้ว แต่ว่ามารีวิวให้ FC เบิ่ง FC ชมนำกันเนาะ เพิ่นว่าอยากให้รีวิวเบิ่งว่ายังหลายส่ำใดหั้นนะ ยังอยู่ท่งนี้ป้าลุงเอ้ย ยังอีกท่งหนึ่งก็หลายเติบ ส่ำแม่ต้ารีวิวให้เบิ่งนี่แหละ นี่ ส่ำแถวเหลืองๆนี่แม่นเบิดเด้ มาฮอดต้นจิก มาฮอดต้นติ้วได้แล้วเด้ ก็ยังหลายเติบป้าลุงเอ้ย ท่งลุ่ม แล้วก็ไปขนข้าวนำกันเด้อป้าลุง แม่ต้าก็มายืมรถเอื้อยเพิ่น รถของแม่สาวอนนี่แหละ แม่สวีนี่แหละ มายืมรถเพิ่นไปแก่ถ่าซ้ำๆรถตัวเองมาเนาะ ตีนรถตัวเองมาใส่ก็สิได้แก่สองคัน ยืมรถเอื้อยเพิ่นป้าลุงเอ้ย ซื้อน้ำมันมาใส่ เพราะว่านาบ่าวต้ายังบ่ได้แล้วป้าลุง ขนยังบ่ได้แล้ว ขนแล้วรอบแลง ค่ำก็ได้ปั่นซะ บ่ไล่เพิ่นสิมาปั่นให้ ค่ำก็ต้องปั่นเพิ่นว่า เพิ่นสิมาปั่นให้มื้อนี้นาบ่าวต้านะ เพราะว่ากองข้าวอยู่ไกลป้าลุง แม่ต้าก็บ่มั่นใจเนาะ ปาไว้กะ แล้วก็เลยสิปั่นเลย ค่ำมืดก็สิได้ปั่นว่าซั่น ไปเบิ่งนำกันเด้อป้าลุง ว่าขนข้าวว่าเด็กๆเฮาขนได้ส่ำใดแล้วนะ ไปเบิ่งนำกันเด้อ เจอกันอยู่หม่องขนข้าวป้าลุง ป้าลุง หลังจากที่ไปรีวิวไฮ่นามา ข้าวที่ยังเหลือมา แม่ต้ากะมาขนข้าวกับลูก น้องเมฆขนข้าวป้าลุงเอ้ย โอ้ย ค่ำมืดปืดตาป้าลุง ยังบ่ได้ยา โอ้ นี่ก็ยืมรถเอื้อยเพิ่นป้าลุงเอ้ย แบบบ่มีทางเลย ขนเป็นระเบียงขึ้นเลยป้าลุง เรียนๆขึ้นเลย สองคันรถป้าลุง นี่ก็คันหนึ่ง ผู้บ่าวต้าคันหนึ่ง ผู้กับทีมงานเพิ่นกับหมู่เพิ่น โอ้ กับบ่าวลุง กับน้องขีด โอ้ กำลังขึ้นมาอีกป้าลุง คันที่สองผู้ โอ้ย บืนบ่ได้ป้าลุง คา ไปเบิ่งกองข้าวแม่ต้าป้าลุง กำลังขนลงไป น้องมีดกำลังสิขนลงกับอ้ายเพิ่น เบิ่งนำกันเด้อป้าลุงเด้อ หากแต่ว่าขนมื้อนี้น่ะบ่แล้วดอกป้าลุง แต่ว่าขนไว้มื้ออื่นย่านบ่แล้วหั้นนะ ก็เลยขนไว้ก่อน ขนขึ้นมานำป้าลุงเอ้ย เพราะว่าเบิดท่งของแม่ต้าเนาะ ท่งเทิง หากะสิขน น้องมีดขนเช้านี่กะได้สองรถป้าลุงเอ้ย มีคนมาซ่อนก็ได้สองโหลดปะลุงเอ้ย โอ้ยมืดปะลุง เขาเปิดแฟลชก่อน โอ้มืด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 
คนข่าวจะข่าวจนมืดไปลงไหม
แม่น คนแต่เว้นจนมืด เฮ้ยแล้วหน้าลุ่ม แล้วหน้าบ่าวต้าก็มาต่อหน้าแม่ต้าเลยปะลุงเอ้ย
จนได้ใส่แล้วใช้ยายหกไปเลย
แม่นไปยืมรถไถยายหกนี่กับปะลุง
ยืมใช้ยายหกมาคนช่วย
แม่น รถไถยายหกน่ะบ่มีหอทางหรอก
อุ้ยพักขา
แม่นบ่มีผ้าขาง มีแต่เป็นระเบียงขึ้นเลย ก็เป็นแถว กล้องเขาเป็นระเบียงเป็นแถวขึ้นเลยปะลุงเอ้ย นี่ก็เป็นรถไถยายหกยืมเพิ่นมา ยายหกก็เอื้อยของแม่ตาแหละ เกือบบ่อยู่ว่าซั่น รถน้องอ้อน รถน้องอ้อนเบรกบ่อยากอยู่ปะลุงเอ้ย น้องอ้อนคนขำบ่ ฮักกะแลบ่ของเจ้ากะ
มาคนน้องเจ้าอยู่นะ
บ่ของเจ้านั่นแหละละ
จ้ะรู้สึกแล้วเลยแหละ
อ้าวเจ้ามาแต่ไสจ้ะ
ไปสอยปลามินี่
เออเอาไปสอยปลามินี่ ปลามินี่ขอโทษละลายเด้อแม่ตาบ่ได้ไปสอยเด้อ
เบิ่งหน้าแม่ตานั่น
แม่น
หน้าแม่ตาแห้งหลายกว่าป้าไปเลย
แม่น
หลายขอโทษหลายป้าบ่ได้ไปช่วย
แม่นแม่นแม่นขอโทษละลายที่บ่ได้ไปสอย
ที่ไปกล้องเลย
เลี้ยงให้แน่เลี้ยง
จัดการเลย น้องอ้อนบอกว่าอีก2 นาที
เลี้ยงให้แน่จอนแขนเสียสิมาตีผู้คนนี่บ่
<laughs> ย่านอยู่สันอ่อนล่ะ
ตั้งแต่ว่าพยานอยู่ใช่ไหมครับพยานอยู่
โอ้ย
พยานอยู่
ระยะ
เราบอกว่าย่านอยู่เรา
มืดนี่ก็บ่รู้เว้ย มืดค่ำก็ต้องได้พากันคนเพราะว่า
บ่เรือน
แต่ขนาดเบียกเบรกก็ยังมีเกือบเลย มือก็ต้องเกือบไว้น้ำเนี่ยนะ ขนาดเบรกรถก็ยังมีเกือบ
แล้วบ่หน้าป่ามันนี่ แน่
ปันมันขึ้นมาเลยได้มืด
อันนี้ย่างทั้งคน
ยังทั้งคนยังทั้งปั่น อย่าลงมานำปะลุงเอ้ย โอ้รถคันน่ะมาแล้วปะลุง เอาอย่าเผาให้คันนี้ออกก่อน น้องอ้อนคนให้ปะลุงน้องอ้อนเลี้ยงให้ น้องอ้อนก็สิบ่ไหวน่ะ ไม่ละคันที่สองปะลุงเอ้ย เบรกเบรกเบรก
แล้วบ่แหละ
สบายดีป่าลุง
ปาตา ป้ารถให้น้องคน ให้น้องคนจ้ะจะไปเวียกจ้ะจ้ะอาบน้ำแล้วจังไปส่ง
มากิน
น้องเม็ดคนลงต่อยเลย น้องอ้อนสิไว้บ่น้องอ้อน ฮะ ยอม ไวๆ <laughs> น้องอ้อนนี่จักว่าในได้ยอมไวๆว่ะ
บัดพัง บัดพังคักๆผักค้นอยู่ไวๆพอวะ
<laughs>
สอง
เน่นี่ปาต้ามาเลย ปะจักยอมปะจักไวน้องอ้อนจักแบบใด
คันมีผู้บ่าวนี่ คนในทั้งคืนเพิ่นว่า
อ้าว ไม่
ที่อยู่นี่ก็มีเด้อ
เออ บ่าวดุยเนี่ยก็ว่าได้มีเมียได้เนาะบ่าวดุยน่ะ
พ่อกับเมียบ่ทันมีได้
เมียข่อยยังถูกบ่
คันว่าได้น่ะบ่ซ้ายเป็นกองซอกก็ได้ติสนะ เมียยังถูกอยู่ แล้วกล้องข่าวจะว่ากันใหม่
บ่แม่นขายข้าวได้
<laughs>
สอง
จักพักอีหยังผู้ชุบเพิ่นเอามาแต่ดอก
มาดู นี่ก็บ่าวดุยก็บ่าวแม่นมาซอยรอบค่ำ
รอบค่ำมารอบค่ำ
แม่น มารอบค่ำมาสั่นมันกะ
รอบค่ำก็มา
แม่น
ให้ก็บ่มา
ให้กว่าบ่มาแม่นความเพราะว่าถ้าแม่นบ่าวดุยบ่มาแต่ตัดไม้นี่บ่มีเฮาผู้สิถ่ายใส่รถให้ บ่าวดุยมาแต่ตัดไม้พอดีมาเจอถ่ายใส่รถให้บ่าวตาอีกบ่รู้ไหม
แล้วนะครับ
มาพอดีเลยถึงเวลาตัดต้นนี่แหละ แต่เบิดแล้วบ่บัด
พอดีถึงเวลากับอันถ่ายใส่รถ เขาว่าบ่ได้มีคนเป็นช่างได้มีแต่เพิ่นได้แถวนั้น คันบ่าวตามันก็รูปไว้รูปไม้เหรอแหละ เฮ็ดบ่เป็น
เกี่ยวข้าวเจ้านี่ยังบ่เห็นชูคักแต่เกี่ยวบ่ได้สนเนาะเขาสิปล่อยงัวได้เลย
นี่เขาก็ได้สี่โหลดไปลงเลยเช้านี่น้องมีคนสอง แล้วก็ขึ้นมารอบแรกอีกก็สองเขาก็ได้สี่โหลด หน้าบ่าวตาน่ะจักโหลดหกโหลดไปได้ หกเจ็ดโหลดไปได้หน้าบ่าวตา
โปรโมทยามค่ำมาได้นี่ โต๊ะอันนี้ไหม
แสดงบ่ได้ได้บ่ แสดงอันหนังจีนรอบค่ำ
ยังเจ็บยังสิมาสั่นอยู่
ว่าเรื่องจริงอีก แม่นบ่ได้ล้างไม้อีกหน้าไม้ไปเลย <laughs> โอ้ สาวอ้อนก็เป็นคนใต้ไพ่ให้ <laughs> เรียบร้อยว่าซั่นไปขอบใจหลายๆ
ใจขอบใจ
มื้ออื่นเลยปั่นรถปั่นแรกแต่มาค้นใหม่
สันบ่
บนกล้องดิ
จังว่าแหละ
มาอยากเมื่อ
ขอบใจหลายๆเด้อแม่นด้วย ขอบใจหลายๆ
ขอบใจนิดนึงเพราะว่าได้รถเดียว
<laughs> ปลุงไอ้กล้องเขาแม่ตาก็ได้ซ้ำในนั้น
ต้องขอบใจหน่อย
เมื่อยบ่น้องเม็ด
เมื่อยขนาดไป
กล้องแม่ตาก็บ่ค่อยแจ้งปลุงเอ้ย
เติมพลังก่อน
เติมพลัง ฮะ น้องเม็ดเติมพลัง
เลยไปรู้ไหมบุไม่จะออก
กล้องเขา ได้สี่โหลดปะลุงเอ้ยน้องอ้อนให้ปั่นก่อนละลุงมิดเอ้ย
ปั้น มีบ่อนไว้สนอนว่ะ
อ้าว ของทีมลงทีมลงเนาะบ่ได้กองเว้ย
กล้องน้ำประทัน
ไหวว่าสันนังยินว่ะ <laughs> นังยินว่าน้องอ้อนว่าไหวไหวว่าสันยื่นแล้ว
ฮากามาแต่หน้าปั๊มนี่ก็ลงมาเลยต่อเลย
ตะยังเรียงอยู่เลย โอ้ ยังใหม่ไล่หลุดหลัดหลุดหลัดอยู่ปะลุงเอ้ย
ยืนให้กำลังใจพ่อตา
อ้าว เป็นไหนกำลังใจวะจ้ะ ใต้ไพ่ให้
แม่น ไต่ไฟให้
เบบแบบนั่นคือแมงไหม้ปะลุงเอ้ย บิน ตายังเลี้ยงอยู่เลยปะลุงเอ้ย แล้วปะลุงมาเนี่ยก็สมาพาควรแม่ตาก็สิได้ขอลาจบคลิปไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ปะลุงจ้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ต้าเด้อปะลุงกดเข้ามาหับดูหับชมหลายๆขอบคุณล่วงหน้าจ้าบายสบายดี